สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่านนะครับ นี่คือ sany นะฮะ ออกงานแพ็คคู่ครับวันนี้กับ Komatsu นะครับ PC 200 รุ่นที่ 7 ครับ ส่วน sany เป็น 215C นะครับซุปเปอร์นะฮะ4สูบกับ 6 สูบครับวันนี้ ลุยงานลอกอ่างเก็บน้ำนะครับ ขอบคุณท่านเจ้าของรถนะครับ อรุ่งเรืองนะฮะ รถสวยทั้งสองคันเลยนะครับ ถามคนขับแล้วนะครับบอกว่าเป็น 215 นะฮะ4สูบครับ Common Rail ฮะจาก Mitsubishi ครับ 158 แรงม้านะครับ ส่วนอีกคันเป็นรุ่น 7 นะครับเป็น 6 สูบนะฮะ143 แรงม้าครับ พี่โค รถบรรทุกนะวิ่งกันอยู่ 2 คันครับมี Mitsubishi Fuso นะครับ ถ้าให้เดาน่าจะ190นะ ทางขึ้นนี้ก็น่าจะ ชันอยู่พอสมควรนะฮะ สีนี้ใกล้เคียงกันเลยนะฮะเพียงแต่ว่าตัวหนึ่งนี่ สีออกจะเข้มครับส่วนอีกคันหนึ่งนี่สีอ่อนๆนะฮะ ดินก็สวยครับ ที่เห็นม่วงๆนั่นก็ฟูโซ่นะครับทุกคน พี่หลงของเรานี่น่าจะ กำแดดกำฝนมาพอสมควรนะฮะ เอาบุ้งกี 0.93 ครับ ของ sany นะฮะส่วนอีกหนึ่งคันนั้น 0.8 นะครับพี่โคนะ เปิดท้ายวิ่งกันทั้งสองคันเลยนะครับ <laughs> โอ้รถสวยจริงๆนะฮะ Fuso นี่ก็แข็งแกร่งนะครับ พี่โคนี่ก็บึกบึนอะ ส่วน sany ก็อย่างเท่ครับ สองคันสองสไตล์ครับ หนุ่มบังกรปะทะอายุ่นครับ เดี๋ยวคลิปนี้เดี๋ยวดูรถแมคโครไปก่อนนะครับ แต่คลิปต่อไปนะเดี๋ยวผมจะพาไปดู พี่หลงปีนบ่อกันนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ต้องขอบคุณทาง อรุ่งเรืองนะครับรถสวยทุกคันเลยนะ ฝากช่องด้วยแล้วกันนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าทุกคน สวัสดีครับ